ไอ้จุยฟ้าเลย
เฮ้ยคาร์บอน เอ้า อ๋อมันเลือกได้เย็นไหม
คลิกเมาส์คลิกเมาส์คลิกเมาส์เออ โอ้ยมาจะวี
ไอ้พาส
ตอนนี้แหละ
โอ้ได้เลย เอาเฮ้ย
เอ้าที่หลอกกูอ่ะ
ไอ้พาส
โอ้
เท้าใหญ่
โอ้
เจ้าดูมันตลาด
ไอ้คีมัวใช่ไหม
แม่งโง่
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเล่นยากจังวะ
ย่อ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไปดูแล้วไปดูแล้ว
บอล
เตะเลยครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้าหิวกิว
โง่โง่ไอ้พวกโง่
นี่
สวยเลยถือว่าเรา
ไอ้โง่ไอ้ควายเป็นเก่งเลยโง่ไอ้ควายเป็นเก่งเลยโง่ไอ้ควายควาย
โง่มึงกดกดจิ้มรอเลยใครกดอะไรไหน
เออกูคลิกกูคลิกเมาส์รอ
เออกูคลิกรอเลย
ย่อย่อ
เฮ้ยโอ้เฮ้ย
โอ้ โง่ โอ้ย
โอ้ย
ได้เลยมือฝากูไม่ได้หรอยกัด
โอ้ยกูเปิดโซนแล้วอยู่ไอดิวิเต็ดทาเลน โอ้จิ๊กซอว์เห็นหมดแล้วเข้าใจแล้วอ่ะเราทีมเดียวกันดีกว่า อ่ะแล้วโกมันอยู่ไหนวะ ส่งมา โอ้โหกูเห็นแล้ว
เสียงโคตรดัง
ประตู โอ้
ไปส่งมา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  โอ้ยหัวสิอีกโง่
เฮ้ย
ส่งมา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 เร็วส่งมาเร็วที่ขวาข้างที่ขวาข้าง โอ้ยส่งมาทีส่งมาที กดเออโอ้โห
ยิ้มจ้ายิ้ม
เชี่ยเอ้ย
พร้อมยิงแล้ว
เอาไปเอาเชี่ยส่งมาแล้ว
โอ้ยยิงโอ้
ลงข้างหน้าก็ได้ยิงได้ยิงเลยยิงเลย
เอ้ย
ไอ้ ยิ้ม
ไอ้โง่ยิงเลย
ตายเอ้ย
มันจะกิวยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นลินนี่หว่าไอ้สัส
ตื้อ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  ตื้อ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 
ดีไหมแทนที่เราจะขึ้นนำน้อง
โอ้โหลินมาแล้ว
เชี่ยโง่ พูดสิเงือ
มาแล้ว
เงือ
แล้ว
เงือเงือ เงืออ๋อโว้
เลยกูรอรับอยู่น้องในวงสามวินี้กูจะรับบอลมึงเองและยิงเข้าประตู
ได้เลยได้เลย
เข้ามา
เอาเลย
วิ่ง
โอ้ยโง่
มาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยได้ยินแม่
โอ้ยขวาได้
เฮ้ยได้ยินแม่
ทัวสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าย
โอ้ย
เฟมัสเตอร์
ได้เลย
ไอ้บีมเดี๋ยวเราใช้พลังฟ้าแปด
ป๊อปแปดนะ
ไม่ได้ปล่อยผ่านได้เออเชี่ย
เฮ้ยโอ้โหเกือบกูเห็นยางเท้าแล้วเมื่อกี้การเล่นบอลการเล่นบอลต้องใจเย็น
คิวทำได้กำลัง
การเล่นบอล
ขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เฮ้ยเหี้ย หาละ
เดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวกูวิ่งไป
นายผ่านฉันไม่ได้หรอก
ไอ้ควายไม่ผ่านมึงมาเตะข้ามมือไอ้เหี้ย
เกมเนี่ยไม่ได้เล่นคนเดียวหรอกนะ
ชี้ทีมกูว่าโอ้กี้โกงที่ผาย
ไอ้การ์ดไอ้กูขายทิ้งไอ้ยี่กูขายทิ้ง
เฮ้ย
ฮะ
เตะครึ่งสนาม
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้านึกว่าตลาด
เฮ้ย เฮ้ย
ไปได้
ไอ้เหี้ยมันเหมือนกูดิว่ะชื่อเหมือนกูดิ
ติดกูดาวไอ้วิ่งไป ไอ้ต้องเข้ามา
เฮ้ยโอ้
ไอ้ควายไอ้เฮ้ย
อยู่
มึงเห็นใช่ไหม
เฮ้ยกูเห็นที่ทางมันส่งมาแล้วมันส่งต้อง กูเห็นไปทำไมวะไอ้เหี้ย
กด skill ไม่โดน
ไอ้พีชเจ็บมาส่งเลยทางนี้ เอาไอ้เหี้ยมึงส่งให้ใคร
พูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย
เฮ้ย
โอ้ย
สวยทีเลี้ยงสวย
รู้หรือเปล่านี่มันคืออะไรนี่มันคือเพลงดาบชิง
ใช่แล้วล่ะ
เอ็นกระบวน
เลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ฮะ
วันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ย เวอร์ใจดีจัง ที่ที่กูขอเดี๋ยวกูซัดเอง
เบมเอาเฮ้ย
ดีแม่มึงไงเหี้ย
ชนะสองสุด
ไอ้เหี้ยมันเล่นยากจังวะไอ้สัส
กลัวมึงแย่ละ
นี่กระจอกจอของมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย
กูกำเนิดไอ้เหี้ย
โง่
ได้ไล่สุดด้วยมา
ใช่ดิขาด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 ที่ไหนเลย
ไอ้ลินไม่ได้คนเดียวนั้นไอ้สัส
บอลเขาเล่นคนเดียวเว้ยเฮีย
โอ้ย
ตัวอะไร
ทำอะไรลงไป เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยถ้อย
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
หมายความว่าแกน่ะมันสุดยอดร้อยถ้อย
แย่ละแย่ละ เราต้องเอาสักประตูเว้ยอะ ขึ้นย้อยอีกอะ
อุ้ยเฮ้ยเหี้ย ของดีจัด กูจะไม่ให้มันให้มันลูกนี้ลูกลูกนี้ผิดหวัง
ของกูอยู่ข้างหน้า ใช่แล้ว
ได้เลยรอตอนนี้มานานละ
ไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้ก็ไอ้เหี้ยเออโดนซะ
เฮ้ยเตะ
โอ้ยถ้อย
ดีเยอะกระจอกจริง
เฮ้ยกดผิด
เลย
ได้ไงเมื่อกี้แย่งบอลกูทำไม
ควายหรือมึงควาย
เห็นทีแม่งอยู่นิ่ง
หลอก
กูสว่าง
โอ้คุณบอลกำลังร้องไห้เออเฮียโดนบีมไปแล้วอ๋อบีมเตะไปแล้ว
แม่ไงเบี้ยว
บีมเขาโกสวยทำได้ดีครับบีมบีมใช้โอกาสได้ดีมากแต่เปลืองไปหน่อย
อ๋อ
ได้ได้ก่อนคุณไอ้
ไอ้เหี้ย
เฮียเขาก่อนค่อยพูดดิอ่ะ
อยู่ตรงนี้
นี่
เฮ้ย ไอ้บอลแม่งบังไอ้เหี้ยตืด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 
ระระยะระยะการกระจัด
กูวิ่งทัน
เดี๋ยวคราวนี้กูจะโชว์พาราโบลาที่ดีสุด
พาราโบลา
จะรออะไรกันล่ะ
ไม่ลองเลย
โอ้ย
ผ่าน
ตัวกูจะฆ่า
มาใหม่ที่
จะกลับมาหาแม่มึง
โอ้ย
ไปอีกรอบแล้ว
เฮ้ยรอเลยมันทำเหี้ยอะไรกันมา
บอลไปบอลตามสูตร
ผิดไอ้เหี้ย
ฮะ
ฮะฮะ
นี่ไม่ได้สูตรที่คุยกันมา
ยังก่อนอย่ากลับมา
กดเอ็ดได้เหรอ
ฮะ
โอ้ย
เชี่ย
และ
เชี่ย
ผมนี่อยู่ในอาณาเขตโชคนั้นได้ทำการปักมันไปหยุดโลกสวยงาม
เฮ้ยเหี้ย
ใช่ครับทุกอย่างในการคำนวณผมแบบ
เป็นเหี้ยจังเลย
มา skill เดียวมึงเนี่ย
เออ
คอยดูนะครับลูกชุดปฏิหาร
มันเตะซ้ายมันเตะซ้ายกัน
กูไม่มีเหี้ยกูไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยโอ้โหไอ้ไม่เข้าเป็นไอ้ปัญญา
ไหวพอไหวพอ
เฮ้ยไอ้
โอ้ย
ไอ้ปัญญาอ่อน
กูให้ไก่กูให้ไก่กู
ตัวนู้นมันเลี้ยงยาวตัวนู้นเลี้ยงยาวเขาเลี้ยงเดี่ยวไอ้เหี้ยนั่นสวยสวยสวยระวังหลังเพื่อนตายก่อนไง
จี
เลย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 ตายก่อนไง
ลืมไป
ใครได้วะ
เออ
กูเอง
สามีมึงจะดีวะ
เชี่ย
จริงเก่งจริง
เบาๆขอเบาขอเบา
ไอ้บีมกด skill ไอ้เหี้ยไอ้เชี่ยกู
จ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลย
บอกจริง
บอกจริง
เอาไอ้เหี้ยกูก็ทำผิดตรงไหนอะ
แล้วไอ้กูเข้าบอล
ไอ้เราเสมอไว้ครับไอ้เหี้ย
เยอะ
เยอะเลย
ไปเถอะคู่
เออเออ
แกมองกู
เก่งอะ
เดี๋ยวไอ้
skill เหมือนกันก็อย่างนี้จะเล่นยากนิดนึงนะ
จะมีบางสิ่งที่ไม่เหมือนกันเหมือนนะ
อะไรวะ
อยากรู้ใช่ไหม
ดี
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
มันยิงเป็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เอโต้ก็เจ็บ
เอ้าอะไรวะเหี้ย
โอ้ย
อีกรอบไหม
เผื่อ
กูไม่ทำเลยเหรอ
เอาเชี่ยเอาเชี่ยนี่
ต้องเดียววิ่งทันกูปะต้องเดียววิ่งทัน
มันเร็วอะไรขนาดนั้นวะ
บิ๊กบิ๊ก
เสียงโคตรดัง
ต้องเกี่ยวกูทันมันไหมไอ้เหี้ย
แล้วไม่คิดว่าจะมีทันไหม
ยิง
เชี่ย
ยิงเป็น
อย่าสู้
ระยะของกูคือทางสนาม
ชิบหายพี่
ยิงเลย
กูจัดการเลย
เหี้ยกูอ่ะเนี่ย
เนี่ยเข้ามามันจะเป็นสามสาม
เย็นมา
มึงรีบไปเลยมึงรีบ
เจ้า
อันนี้ก็บอก ทำไมบอลมันเป็นแบบนี้
หาย
กัดยิงยาวยิงยาวเลยกัดยิงยาวไปเลยกัดยิงยาว
ไปยิงยาวไปเลยเหี้ย
เจอทีมพวกกู
บอลอยู่ไหนวะบอลไม่เห็นสีฟ้า
อันนี้คืออะไรเนี่ยเมตาเมตาวิชั่นเหรอ
ไม่เห็นลิ้นเหรอ
ยิงซอแบบนี้จะเจอ
สอง
อันนี้วิชั่นลิ้นอ่ะ
คู่กอดคอตกรอบ
เต็มเดียววิ่งเต็มเดียววิ่ง โอ้ย
มันเลบอลเลบอลเป็นแบบนั้นวะ
ไอ้
เฮ้ย
ร้อยถ้อย
เจี๊ยกูเองบีม กูเองกูเอง
เฮ้ยเฮ้ยแปดวิเตะบอลเลยกูเตะไปกี่
เดี๋ยวมา
มันยังมีการเตะวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัสกูเล็งอยู่
หวังดีตลอดหวังตอบนิดหน่อย
เฮ้ย กองหน้าเฮ้ย
ร้อยถ้อย
ไอ้การมือบอล
เฮ้ยไอ้บีมใต้ซ้าย
มีครูดาวสไลด์ด้วยอ๋อ
เฮ้ยมึงจ่ายได้แค่นั้นเหรอมันกินข้าวยังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เร็วเร็วเร็ว ไอ้การ
ไม่รู้อีกแล้วกา
การส่งมาขี้ขวาระเบาเออ
อัปเกรดควย
ฮะ
ทำไมมึงไม่รับบอล
กูสไลด์บีได้ไหม
โอ้โอ้
โอ้เย็ดมาเฮ้ยเย็ดมา
ไอ้ไอ้ไปไปไป
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
โอ้มึง
ชี้น้องไว้ใจพี่ไม่อย่าไว้ใจกูอีกเลย
ก็ว่างั้นแหละ
ร้อยถ้อย
ตัวเป็นเหี้ยอะไรใครเป็นเหี้ย
ที่
ก็เป็นไร
กูใช้ท่าเตะหน้ามึงนี่แหละไอ้เหี้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
เหี้ยกูอยู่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 ในจุดโชคไง
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้กระโดดเตะกระเด็นมาเลย
ไอ้บีม
ร้อยถ้อย
อ่ะ อ่ะ บีมมึงจบกูทำไมขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายเออ ไอ้บีมยิงเข้า
เอามันต้องทำยังไงถึงจะเอาบอลได้
ดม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 
ไอ้
อืมคุณบอลเขาเล่นคนเดียวเฮ้ย
บอลของกู
เหี้ยบอลอยู่ที่กูเมื่อกี้
เหี้ยบอลเป็นของกู
หน่อยดิ เตะเลยโอ้โห
เลยมึงตายสองตัวยี่นี่บอลเหรอเว้ย
ดูมันเร็ว
ชี้เปิดโผล่แล้วชี้ไปต่อได้ไหมน้อง
ได้เลยหาฟู
นั่นเนี้ย
ซ้ายบีมซ้ายไอ้ขวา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 ซ้าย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 ขวาขวาขวาซ้ายซ้าย
ปล่อยก็ทิ้ง
บีมยิงก็ทีบีมเลยที
ร้อยถ้อย
สมมติถ้าหวยหวยไอ้ลอยไปก็เตะหวยไอ้ไปเลย
กองหน้าเป็นของกูเฮ้ยนี่ไอ้เอาเฮ้ย
เฮ้ยการการเล่นเนี่ยจบแค่นี้แหละ
เหี้ยเหี้ย
ไม่ต้องเล่น
อาโซบิโอวาริดะโอ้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  ไอ้เหี้ยนี่ โอ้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 
เฮ้ยมึงจะยิงก็ยิงจะเลี้ยงก็เลี้ยงดิ
โอ้โอ้
เออ
ก็ได้ ก็ได้
โอ้ โอ้
พี่ชี้มันมึงเหมือนคนแบบโรคจิตโรคจิต
เย็ดแม่มันขาวจั๊วเลยมึงมองเห็นแต่ว่า
ฟุตฟุตบอลน่ะคือการแข่งข้าเลยเหรอ
ฟุตบอลกัน
โอ้ แย่งฉันไม่ได้หรอกนะศิลปะเฉย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะป้องกันบอลของฉันได้ไม่ธรรมดานี่
เอ้า
แล้วมันแต่แรกไว้
มันไม่ติดทีมไปว่าไหนมึงบอกเลี้ยงบอลมันเลี้ยง
กองหน้า
ระวังไป
กองหน้า
กูกดยิงแล้ว
อย่ากองหน้าทีมเลย
กูกดยิงแล้ว
นี่ไม่ออกไอ้นี่ไม่เคยยิงเข้าเลย
เฮ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยโกงกูไปแล้ว
เฮ้ย นี่ไงไม่เดิน ไอ้วันดูโชว์ไปอะไร เออมึงเข้าไปเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ถึง
เออโอ้โห
โอ้โหยี่เมื่อกี้บอลเลยเย็นแม่
ที่ทำอะไร
easy block เลย easy block เลยไอ้เหี้ยจบละกูชีวิต
มามามา
อะไร
ไม่
เฮ้ยเธอ
ขึ้นหน้าไป
เลยอ่ะ
ขึ้นหน้าไปเอิ้น มันติดกลับหมดละ
ไอ้เหี้ยนี่
จังหวะนี้แล้วมึงโดนเพื่อนกูเด้
บ้านของเรา
ไป
จังหวะนี้มึงงานเสียเวลากูอยู่จังหวะนั้นไอ้บีมมาวีมันบอลไปแล้วตอนนี้ครับ
มึงอยู่ สนามเลย
โอ้โอ้จะยิงเข้าไปแล้วครับผมโอ้โอ้
โอ้ย
ไปเลยวะยิงขวาเลยเอาเฮ้ย นี่มันซ้ายเลยขวาเฮ้ยเย็นแม่
ติดกลับเข้าให้แล้ว เฮ้ยยังแม่กูเคลียร์บอล เล่นยืนมอบเลย
สวยที่ลองไว้ใจมึง กูว่ามึงส่งไป เป๊ะ
เฮ้ย
เร็วไปไหน
เชี่ย เฮ้ยถ้าส่งกันกูบูไปแข่งนี่โอ้โห
เหี้ยกูว่าเราได้แชมป์เลยแชมป์
แชมป์แชมป์เลย
เฮ้ยกองหน้ากูมาแล้ว โอ้ยกองหน้าเลี้ยง เฮ้ยมึงหมุนบอลหรือว่าเตะบอลวะน่ะ
ไอ้ยังไม่หมุนบอลได้ไงวะคิว งัดจอขึ้นทางขวา
คิว
สวย
เฮ้ย
What the fuck
ถอยถอยเลย
ไอ้ก่อนนี่มันเย็นแม่
เลียงขึ้นไปดิ ไอ้เชี่ยนี่จะได้กูไม่ไหวเลย ยังไงวะ
มันจะเหมือนขึ้นไป
โอ้ยดูมัน
ไม่ทัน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 
คิวไปน้องคิว
ไปเลยตรงตรงยาว ตรงยาวเดี๋ยวกูบอกให้ใครประกบขวาซ้ายซ้ายหน้าหลัง
ช่วยมากๆเลยว่ะ
นี่
เออเข้ามือเลยเสียเฉิด
สวย
สวยเฮียอะไรสวยอย่างนั้นแหละ ไอ้พุ่งไปกูจะบอกให้ใครประกบมึง ไอ้โง่ หวยเอ้ย ทีนี้ใครซวย
เอิญ I'm here over here ระยะกู โอ้ย
ระยะกู
กูจะไปทำไมวะ
กูจะยิง
พี่
โอ้
เรื่องนี้
ไปทางไอ้สัตว์
บอลไม่มาให้กู
ทำไมกูเห็นตัวอักษรอะไรวะ
ลืม ลืม
บอลไม่ให้กูไอ้เหี้ยบอลมันไม่ตามกูเมื่อกี้
ยอดเยี่ยม
กี่กูโดนเช็คบอลจากตีนเลย
ซากาซาเตเดชิเรการิโย
มึงที่บอกกูบอกบอลมันไม่ตามตีนกูไอ้เหี้ย
ไปทางไอ้ไปทางคุยเอาอีกแล้ว ซากาซาเตฮะวาร์ปได้ไงวะ
มึงจะเอากูเหรอ
เออเฮ้ย
มันอาจจะตึงๆหน่อยนะ
อันนี้ใครจะเอากูอีกคนเหรอ เอากูไม่ลงหรอกเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนอกจากตัวแม่งเอง
กูยังไม่รู้เลย
ไอ้เยอะ
ใช่เหรอ
ฮะบอลหาย
หายไปไหนวะ
ฮะ ส่งมา ส่งมา
ไม่ส่ง
ขายทิ้ง
เว้ยกูยิงเบี้ยว
ขายนักเตะเลย ตอนเนี้ยเตะแล้ว โอ้โห
ทำงานบอลบอลหาย
อะไรวะงานโคตรไก่เลยเหี้ยตีนยาว
กูรู้มึงจะทำอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ยิงไปหมด
มันจะมีไปเก่งมากเลยโอ้โอ้ฉันเห็นแล้วล่ะฉันเห็นแล้วล่ะโอ้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นทุกอย่างเลยโอ้
นายเห็นอะไรนาย
โอ้ไม่บอกโอ้ประตูสีแดงประตูสีแดง
ไอ้เหี้ย
ประตูสีแดง
เอาดูเก็บไปแปะได้เหี้ย
ไม่เข้าโง่